ฮัลโหลพี่ภูมิอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนรอพี่อยู่คนเดียวนะพี่ อันนี้เป็นขนมพี่ภูมิที่เขาแจกให้เป็นขนมปังไส้
อ่ะอย่าซึมสิ
ดูนี่ดูสองนี่คนนี้ดิเขาดูมีความแบบว่า วี ไอ พี เนาะแต่ของเราตะวันกับไกด์จะไปบินตรงดูเป็นผู้ดีนะ
ไฮไฮมิสเตอร์ปุ้ม
ปลายบอร์ดคือตัวที่เหมือนไอรอนแมนใช่ไหม
ภาพที่ทุกคนเห็นมาจากเท่นะ
ใช่ใช่เรื่องจริงอะ คล้ายๆซอมบี้ดิ้นได้อยู่
เปียก
เป็นยังไงบ้างไปเชียงใหม่มาครั้งที่แล้วเราขึ้นเหนือ Snap ของเรา
ระบมไปนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าการไปทริปนี้ถือว่าสนุกมากๆ
เจอ zipline เข้าไปโค้งแรกก็จุกแล้ว
แต่ว่าไอ้ภาพที่ภูมิเล่นมันเอาลงไม่ได้นะเพราะมันเห็นแต่ฟันภูมิ
ใช่ <laughs> จริงโอ้เห็นแต่ฟันภูมิเยอะมากทีนี้เราไปเหนือกันมาแล้วใช่ไหมจริงๆแฟนๆก็ค่อนข้าง feedback ดีมากว่าแบบอยากให้ Snap อ่ะคือไปทำอะไรแบบ adventure ทำกิจกรรมสนุกสนุกออกไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้ไปเหนือมาแล้วสิงห์เหนือลองทายซิว่าทริปต่อไปเราจะไปไหนกัน
ใต้
เสือใต้
ใช่สิงห์เหนือแล้วแล้วก็ต้องเป็นเสือใต้นะคะทริปนี้นะคะเราจะไปที่สมุยสมุยก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้องๆเคยไปกันไหม
ไม่เคยเลยครับแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่ามันไม่ใช่จังหวัด
ทีนี้การที่จะไปสมุยอ่ะเราก็เลยอยากให้คนดูอ่ะได้เห็นวิธี การเดินทางแล้วก็ได้ไปดูได้ไปเห็นกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสมุยอ่ะมันเป็นอย่างที่เขาว่าในโซเชียลกันไหมมันแพงจริงไหมมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทริปนี้นะคะเราก็เลยจะมีการแบ่งน้องๆออกเป็นสองทีมแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สองอย่างทีมหนึ่งนะจะเดินทางด้วยรถบัสแต่ว่ารถบัสนี่ก็สามารถนอนได้เราเราจองเป็น วี ไอ พี แล้วก็ต้องไปต่อเรือและทีมที่สองจะเดินทางด้วยเครื่องบินซึ่งเป็นเครื่องบินที่แบบบินตรงก็คือจากกรุงเทพเนี่ยถึงสมุยเลยบางกอกแอร์เวย์ full service กติกานะคือเดี๋ยวเราจะสุ่ม ซึ่งมันจะมีตัวเลขหนึ่งถึงสี่ให้น้องๆเลือก
ต้อง fix มาแล้วแน่ๆ
ไม่ fix ให้สุ่มให้สุ่ม
อะตอมเลือกคนแรกไป
ผมเลขสอง
ภูมิหนึ่ง
ตอนสามอ่ะ
ไกด์สุดท้ายคือสี่นะคะอันนี้จะเป็นซองตัวเลขนะคะเดี๋ยวพี่จะเปิดทีละคนเนาะอะตอมอยากไปรถอะไร
อยากไปรถบัสอะอยากไปอะไรที่มันยากๆอ่ะ
อะตอมนะสาม สอง
สอง
รถบัสค่ะไม่กลับหัว พี่ภูมิหนึ่งนะคะสาม
รถบัส
สอง รถบัส
แล้วบอกแล้ว
สามและสี่ที่เหลือนะคะ สามคือเครื่องบินตะวันใช่ไหมสามก็จะประมาณนี้นะคะ
ว้าว
ก็คือเดี๋ยวสมุยเนี่ยเราถูกแบ่งเป็นสองทีมเนาะเป็นภูมิอะตอมนะคะ ไปรถบัสนะคะ แล้วก็ตะวันกับไกด์นะคะ ไปเครื่องบิน ไม่ต้องห่วงนะคะน้องๆ พี่จะบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในขากลับได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปเจออะไรที่สมุยทำให้เต็มที่นะคะน้องๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะในวันเดินทางเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเคไหมทุกคน
โอเค
โอเคครับ
เย้
ฮัลโหลพี่ภูมิอยู่ไหนเนี่ย
จะถึงแล้วเนี่ยพี่กำลังหาทางไปเพราะว่ามันทางที่พี่มามันไม่ให้เลี้ยวอ่ะ
คือทุกคนรอพี่อยู่คนเดียวนะพี่
อ้าวไอตอมพี่รู้แล้ว รู้แล้ว
โอเค
อ่าได้ได้ได้
โอเค
เพราะว่ามันโทรไม่ได้วะเฮ้ยลงรถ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 
ในที่สุดตอนนี้พี่ภูมิก็มาถึงแล้วนะครับผมโล่งอกโล่งใจไปสักทีเราจะได้ขึ้นรถแบบไม่มีใครตกรถ ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นรถทัวร์นะครับจากตำแหน่งที่แบบ
ป่าป่าป่า
เช็คอินนะครับที่เราไปสมุยกันอ่ะเพราะว่าที่สมุยอ่ะมันจะมีงาน
อ่ะว่า
Pride Nation สมุย International Festival เนาะ
อ่างานไทยเนชั่น
ที่จะจัด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า แต่เราอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าไกด์นำทางแบบมา survey ทางแบบการเดินทางไว้ก่อนอะไรเงี้ย
เฮ้ยบ้าบอ
ของเราอ่ะจะขึ้นรถทัวร์ไปให้แบบว่าคนดูเราอ่ะรู้ว่าแบบเอ้ยขึ้นรถทัวร์มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากนะรู้สึกว่าแบบเขามีที่ ให้ชัดเจนดี
ใช่ใช่มันไม่ได้ยุ่งยากนะเนี่ยเอากระเป๋าไปเก็บพี่
อ่าโอเคครับมา
กล้ามขึ้น
โอเคเนื่องจากตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆพี่ไม่เคยขึ้นรถขึ้นรถแบบอะไรนะรถทัวร์แบบนี้เลยใช่
รถทัวร์ อ่าครับ
แล้วก็เพิ่งเคยครั้งแรกนะว่าอันนี้คือแบบ วี ไอ พี อ่ะ
พี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะตั้งแต่รถทัวร์ที่ผมเคยขึ้นมาอันเนี้ย ดูดีแล้วแบบเบาะใหญ่
กว้างมากเลยอ่ะ
ที่สุดแล้วที่ผมแบบเคยขึ้นมา
จริงเหรอเออ
ใช่กว้างมากบอกกว้างมากอันนี้เป็นขนมพี่ภูมิที่เขาแจกให้เป็น
ขนมเลย
ขนมปังไส้
แต่เราไปเจอกันระหว่างทางนะครับช่วงนี้ขอแบบว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาสักพักแล้วภาพคือ ไม่ไหวมากๆก็ต้องมีตัวช่วยนะครับเวลาผมอยู่แบบฟิตเนสหรือว่าเดินทางอะไรแล้วเวียนหัวผมมีตัวช่วยประจำนี่ ยาดมมังกรทอง ช่วยเราได้เสมอ สดชื่นนอนต่อเราก็เหนื่อย
โอเคครับตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่จุดพักรถนะครับ
ครับ
คือไม่รู้ว่าคือมันอยู่จังหวัดไหนแล้วเพราะว่า เดินทางมาประมาณกี่ชั่วโมงแล้วอะเดี๋ยวดูเฟรมก่อน
อันนี้ตีหนึ่งแล้ว
โอเคตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนะก็เกือบเกือบตีสองแล้ว แล้วก็ดูสิรถบัสเต็มเลยรถ นะฮะ จริงๆจะบอกว่าใหญ่มากนะเดี๋ยวให้ดูครับทุกคน
จริงอ่ะไม่เคยเห็นเลยพี่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้น้องน้องผมยังไม่ตื่นนะฮะ
เราก็ทำการแปรงฟันกับล้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยเรากำลังจะไปขึ้นรถเพราะว่ารถตามเราแหละ อันนี้หอมมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบทำมาจากสมุนไพรอ่ะ สดชื่น ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วนะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปกันต่อ
หาที่รอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ห้าสิบนะพี่โอม
ครับผม
เราลงจากรถทัวร์ข้างหลังละ
ใช่ อ่ะอย่าซึมสิ
อ่ะ
<laughs> พี่นี่แหละ
อ่ะ เพื่อไปรอแบบรอเรือ
รอเรือใช่แล้ว
รอเรือที่จะมาตอนหกโมงครึ่ง
เริ่มหิวแล้วอ่ะ
พี่พี่ขึ้นรถพี่ก็กิน
เฮ้ยแต่พี่มียังมีขนมอยู่นะ
เอ้ยพี่มีขนมอยู่นี่
ใช่ใช่
เออนั่นแหละครับ
ทุกคนทุกคนเริ่มนอนกันละใช่เดี๋ยวเราไปรอเรือกันดีกว่า
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปรอเรือกันดีกว่าครับไปเจอกันตอนขึ้นเรือครับ
ครับผม
เออตอนนี้เราเวลา เจ็ดโมงพี่ภูมิเรากำลังนั่งเรือไปสมุยส่วน ที่กรุงเทพน่าจะแบบว่า
ใช่
ง่วงอ่ะเออเพิ่งตื่นอะไรเงี้ย
เออกำลังง่วงอ่ะเออ โอ้โหเราสบายกว่าตั้งเยอะเนาะ
เอ้ย ทำไมรู้สึกว่าทริปนี้มันสบายจังเลยวะพี่
ใช่ดูตาสิดูตาพี่สิ
เออดูตาผมดีดูตาผมดีผมไม่เห็นแบบเหนื่อยเลยอ่ะโอ้
เออ บ้า
ขอนอนกันดีกว่า
แต่ตอนนี้โคตรตื่นเต้นกับเบาะเลยว่ะ
เบาะสบายเกินอ่ะจะหลับแล้ว
มันดี มันดีจริง
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปนอนรอเจอที่สมุยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ไหนกันเลย
อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับผม
ครับเราจะไปไหนกัน
เราไปที่เกาะสมุยนั้นมีอะไร ดูนี่ดูสองนี่คนนี้ดิเขาดูมีความแบบว่า วี ไอ พี เนาะ
บัสก็ วี ไอ พี เรือก็ วี ไอพี
เออใช
คือ่ไม่ต้องกลัวแบบลำบากเลยเดินทางง่าย
เดินเดินทางสะดวกมากๆเลย แต่ของเราตะวันกับไกด์จะไปบินตรง
ครับ
เออก็
สายการบินอะไรเอ่ย
สายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับผมก็ไปสมุยก็คือมันจะบินตรงเลย
ครับ
เป็นสายการบินเดียวเนาะที่สามารถบินตรงจากกรุงเทพไปสมุยได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่
แล้วก็เป็น full service
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็คือแบบว่ามีก่อนเข้าขึ้นเครื่องก็จะมีเราให้นั่งเออดูเป็นผู้ดีนะ
ใช่ซึ่ง พวกเราทั้งสี่คนนะครับก็จะไปงาน Pi Nation นะครับ
สองคนอ๋ออ๋อสี่สี่ถูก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 
อ่าสี่คนสี่คน
โอเคโอเคเราไปเจอกันที่นู่นถูกต้องแล้ว
ใช่
มันไม่ใช่เราไปงานภายในชั้นนันเดียว เราอยากให้เห็นความสวยงามของสมุยด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับว่าสมุยเป็นยังไงครับ เจอกัน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางไปไหนครับ
สสมุยครับผม
มีสัมภาระโหลดไหมครับ
มีครับผม
วางทีละใบได้เลยครับ
คือบอกเลยนะทุกคนว่าที่นี่คือโหลดฟรี ยี่สิบ กิโล
ใช่ครับ รวมน้ำหนักกระเป๋าไปในค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว include ก็คือ
อืม
full service ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติมสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณจองตั๋วปุ๊บจบทีเดียวไม่ต้องมานั่งแบบหน้างานต้องมาซื้อน้ำหนักเพิ่มไม่ต้อง
อืม ใช่
เรียบร้อยผมจบสบาย
เอาจริงๆมันก็เหมือนเป็นการคุม budget อยู่นะพี่แบบการเดินทางทั้งสองช่องทางอ่ะอย่างสมมติการเดินทางโดยรถบัสที่ต้องต่อโดยเรือก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงมากว่า
อ่า อ่า budget จะถูกลงก็ถือว่าโอเคนะ บางคนแบบว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าก็ควบคุม
อืม
budget ได้ แต่ถ้าสมมติบินตรง
ใช่
budget อาจจะสูงนิดนึงแต่ไม่สูงมาก
ใช่
แต่ก็บินแล้วถึงเร็วเลย ก็
ใช่ครับ
ดูความเหมาะสม บางคนอาจจะติดงานอย่างเงี้ยถูกไหมต้องรีบไปแบบทำงานก่อนแล้วพอรีบไปก็บินแต่ถ้าสบายสบายสบายก็รถทัวร์ได้เลย
อืม ชนแก้ว นี่ข้าวต้มมัด ที่ตะวันแนะนำมา อืม เออทุกคนพวกผมลืมบอกไปว่าใครนะครับที่บินบางกอกแอร์เวย์เนี่ยคือตอนนี้เขามีแคมเปญพิเศษอยู่นะครับ ชื่อว่า Gastronomy and Wellness Tourism ครับ เพียงแค่โชว์ boarding pass เนาะกับร้านค้าก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ ถึง สี่สิบสอง ร้านค้าทั่วเกาะสมุยเลยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ
ตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมาสำรวจก่อน เพราะว่ามา survey ก่อน เพราะว่าเราจะมีจัดงานที่
ใช่
ยี่สิบเก้า นี้งานอะไรครับไกด์
ครับผม Pride Nation สมุย International ครับ
อ่า ก็คือวันนี้เราจะมา survey ดูว่าเป็นยังไงบ้างที่สมุย แต่ว่าพอมาถึงสนามบินแล้วเนี่ย ก็จะบอกว่าเขาจะจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นธีม
อืม
Pride เนาะ ก็จะมีแบบว่าเป็นป้าย
ก็
เป็นแบบว่าธงต่างๆ ที่จัดเป็นสีสันของ
ใช่ครับ
Pride อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาดูว่าจุดไหนมีที่สนามบินบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ซึ่งนอกจากมีธงตกแต่งแล้วเนี่ยทุกคน อันนี้ก็เป็นป้ายเหมือนกัน ป้ายโฆษณาที่งานที่เรามา
เออ
survey ดูด้วย
ใช่ครับ ใครผ่านไปผ่านมาอยากซื้อบัตรมาถึงแล้วยังไม่มีบัตร นี่เลยสแกนซื้อที่
อืม
คิว อาร์ code ได้เลยครับ แล้วก็สแกนเสร็จซื้อปุ๊บเข้ามาได้เลยครับไม่มีปัญหา
ใช่ ง่ายๆ เรากำลังจะไปท่าเรือครับ เรากำลังจะไปรับเจ้าสองแสบทั้งหลาย
ใช่ครับ
เราไปเจอสองแสบกัน
พี่บูมเมียตอม
ไฮไฮมิสเตอร์ปุ้ม
พี่บูมเมียตอมครับ
เก่งมาก
คือต้องยอมรับว่าเดินทาง สิบสาม ประมาณ สิบสาม ชั่วโมง
ใช่
กว่าจะถึงตรงนี้ก็เป็นไงบ้างรีวิวให้คะแนนหน่อย
คุ้มปะ
คุ้มไหม
คุ้มคุ้มมาก
คุ้มผมว่าคุ้ม
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้
สองพันเลยอะ
ดีไงบ้างไหนรถบกสดีไงบ้างครับเดินทาง
เฮ้ยไอ้รถบกสโอเคมากเลยนะ
มันที่นั่งใหญ่พี่
ใหญ่ใหญ่ไหมคือมันเป็น วี ไอ พี อย่างงี้ปะ
มัน วี ไอ พี มันใหญ่
ใหญ่สบาย
ใช่สบายเย็น
นั่งบขสเสร็จแล้วมาลงไหนต่อเป็นท่าเรือ
ถ้าเรือมารอประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
รอรอเสร็จแล้วก็นั่งเรือมาประมาณสอง
แต่ว่ารอมีที่นั่งรอนะสะดวกสบายมีร้านอาหาร
ใช่
จะมีร้านกาแฟมีอะไรพวกเนี้ย
จริงๆมันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาแล้วก็ไม่รีบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ชิวชิว
slow life นิดนึง
ใช่ใช่
แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
จริง
อ่ะงั้นเรารวมกันสี่คนแล้วตอนนี้
ครับผม
ถึงสมุยแล้วด้วย
ครับ
ไปลุยสมุยดีกว่าไม่ให้เสียเวลาไปไปครับ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สมุยเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็นี่เป็นอาหารมื้อแรกของพวกเราอ่ะได้ข่าวว่าเฮ้ยร้านนี้ได้มิชลิน
ชื่อร้านอะไรอะตอม
ร้านนี้ชื่อกะปิสตอครับผม
ซึ่งได้มิชลินปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับหนึ่งดาว
มาถ้างั้นเราลองเข้าไปชิมกันดีกว่า
ไปชิมกัน
ไปทุกคนครับตอนนี้นะครับอาหารก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมที่แบบเตะตาผมตอนนี้เลยก็คือตัวนี้ครับ
เตะตาเลยเหรอ
เจ็บ
โอ้ยเจ็บหมอ
ไม่ใช่คนละเตะคนละเตะเราอ่ะแนะนำต่อแล้ว
ตัวนี้ครับน้องชื่อไวคั่วครับใช่ตัวนี้เนี่ยได้รางวัลมิชลินเลยนะครับ
อันนี้คือรางวัลตัวมิชลินนะครับของร้าน
เฮ้ยดูน่ากินมากอะตัว
ตอเลยนะครับ
แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นปลาจาระ
ทอดน้ำปลาอ่าก็มีหมูผัดกะปินี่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 ปลาหมึกน้ำดำเขาเรียกเป็นไวรัลในโซเชียลใช่ไหมกินแล้วแบบฟันดำ
จริงๆที่นี่เขาเน้นเรื่องจัดจ้านใช่ไหมจัดจ้านใช่
จัดจ้านแบบว่าถึงพริกถึงขิงกระปุงกระปึก
กะปิกะปะกะปิ
ร้านเน้นจัดจ้านอะตอมเน้นกินครับกินอย่างเดียวเลยตอนนี้
กินไม่หยุดเลยอะตอมตอนนี้
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาย้อมถนนให้เป็นสีพลายเนี่ย
ใช่ครับจริงๆก็ตรงนี้เป็นจุดเหมือนแลนด์มาร์คของชาวสมุยเนาะก็เขาจะย้อมทางม้าลายนะครับเหมือนเป็นว่าโอเคมันคืองาน Pridenation ก็ทำให้แบบว่ามีสีสัน
ก็ทั้งเมืองตอนนี้สีรุ้งหมดเลยครับตอนนี้
ใช่
ไม่ได้มีแค่ที่นี่นะครับยังมีอีกหลายที่เลยทุกคนไป
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ไปดูดีกว่าครับผม
โอเคครับตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรากำลังจะไปเช็คอินกันที่โรงแรมนะครับ
เจ็ดสิบเก้า Hotel Resort เป็น beach club and resort ที่พักบอกเลยว่าเฟี้ยวเป็นคลับที่ใหญ่ที่สุดในสมุยด้วยนะหันไปดู surf surf ก่อนคราวนี้ อ๋อไง เป็นไง ปังดิ เอาเรื่อง
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันก่อนนะครับทุกคน
ไปเช็คอินกัน เย่
เจอแน่ เจอแน่
Born to the Purple
ขอบคุณครับ
อร่อย
อืม
เป็นเผือกนะครับ แล้วก็ตัดด้วยผงชาเขียวข้างบนรสชาติมันจะนัวๆนุ่มๆ
ก็จะเห็นหน้าพี่ว่า
เอานะครับ เราถึงที่ เจ็ดสิบเก้า รีสอร์ท มันได้ไหมบรรยากาศข้างหลังไอ้ตอง นี่ดู
อ๋อ
นี่เปิดมาเลย นี่คือวิวของห้องเราเป็นอย่างนี้ แล้วคิดดูว่าตอนแบบว่าเย็นๆจะมีแบบว่าปาร์ตี้อะไรขนาดไหน
เนาะ
สนุกมากแน่นอน
เจอแน่
เจอแน่
เราก็ขอเตรียมตัวออกไปกิจกรรมก่อน
เจอกันครับผม
เจอกันครับ
ชุดอะไรเกิดอะไรตอนนี้
อะไรนะ
ชุดอะไรเนี่ยชุดหนังครับชุดหนัง
เกิดอยากจะพักขึ้นมาทันที
ชุดหนังชุดหนัง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดเป็นที่เรียบร้อย
เอ้ย
อ่า
เรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาเล่น Water Sport กัน
อ่า
มีกติกาใช่ไหมครับพี่พี่
ใช่วันนี้เราจะได้เล่นสองอย่างก็คือ flyboard แล้วก็ parasailing
Flyboard คือตัวที่เหมือนไอรอนแมนใช่ไหม
อ่าใช
อย่างนี้บนน้ำ
่
เผื่อใครนึกภาพไม่ออกที่เราใส่แขนอย่างนี้ใช่ไหมที่มันขึ้นอย่างนี้อ่า
กับ อ่า อ่า
ทำท่าไงนะ
เขาเรียกแบบอย่างนี้
อ่า
คือภาพภาพที่ทุกคนเห็นมาอาจจะเท่นะใช่
แต่ถ้าเล่นจริงอะ
แต่ถ้าเป็นพวกเรา
คล้ายๆซอมบี้ดิ้นได้อยู่
ใช่ซอมบี้ดิ้นได้
แล้วก็ parasailing อันหนึ่งก็คือ
ซึ่ง อ่าใช่
ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นมาข้างบน
อ่าโอเคครับ
ซึ่งแอบบอกก่อนว่าดวงเนี่ยมันจะอยู่ที่การยืนเพราะฉะนั้นสามารถสลับกันได้ให้โอกาส
สลับแล้วอ่าโอเคสลับแล้วเรียบร้อย
ได้และกติกาก็คือใครที่ยืนริมสุดซ้ายและขวา จะได้เล่น flyboard
อ่า
ใครที่ยืนสองคนตรงกลางได้เล่น parasailing ค่ะ
อ่าก็คือนี่ flyboard ต่อกับไกด์เป็น parasailing เริ่มเลยไหมครับหรือยังไง
ใครก่อนดีเล่นอะไรก่อน
parasailing ก่อนครับไปเล
ไป
ย ไปได้ได้ตรงนี้ได้
เฮ้ยโอ้โห
เมื่อไหร่นะไอ้ไกด์ก็ได้สองพี่โทรศัพท์พี่ก็ได้ นั่งยืดขานั่งนั่งอย่างนี้ บน parasailing ครับ เฮ้ยผมจะลงน้ำ ผมจะลงน้ำเหรอเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมันดีมากอ่ะ มันดีมากอ่ะ
ก็ดีแบตหมดแล้ว ผมก็แบตหมด
bye bye
ให้ดูวิวอย่างนี้แล้วกัน บนนี้คือสวยมากจริงๆนะ เห็นแบบทั้งเกาะสมุยเลยดู โอ้ สวยมากทุกคน นี่ใกล้น้ำมากทุกคน เปียก เราจะ landing ในสาม สอง หนึ่ง ถึงแล้วทุกคน
ถ้าตอนดีพี่ก็อายเลยอะเพราะว่าพี่รู้เท่าเลยดีกว่าครับ ไงวะตอม ฮะ โหแล้วตอมเนี่ยขนาดพี่จะขนาดไหนวะ ดีป่ะฮะ
พี่
ส่งต่อ
มันสนุกถ้าแบบถ้ายืนได้แล้วอะผมก็เริ่มทรงตัวได้แล้วแต่มันหมดเวลาก่อนไงใช่
มีอะไรจะสอนพี่ชายไหม
สอนพี่หน่อย
โอ้ยเขาอยู่กับน้ำมาตั้งกี่ปี
ว่าว่ายน้ำไม่ได้เล่นแบบนี้จ้ะ
คือพี่ปล่อยให้มันพุ่งขึ้นอ่ะ
ยากไหม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่าหน่อย
เป็นไง สนุกครับสนุก
เขาเรียกว่าคนมีพรสวรรค์
ไม่จริงๆพี่ไม่อยากทำให้ใครดู
จริงๆแล้วพี่เป็นสตันแมนใช่ไหม
เอาจริงๆนะพี่เป็นครูสอนในนั้นอ่ะจริงไหมเนี่ย
เหนือกว่า
นี่ มาแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้ว
ครับผม
สำหรับเรามื้อดึกเนี่ยต้องเป็นมื้อที่พิเศษสุดๆแน่นอนนะครับนี่แล้วดูอาหารละลานตาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เราอยู่ที่
แน่นอน
เซเว่นตี้ไนน์ Hotel เขาบอกได้ยินมาว่าพี่เขาบอกว่าพิซซ่าเนี่ยคือของขึ้นชื่อที่นี่เพราะว่าเป็นพิซซ่าที่
เป็นต้นตำรับ
จากอิตาลีใช่
มาเลยจากอิตาลีเลยนะครับ
วิวข้างหลังก็สวยด้วยเป็นวิวสระว่ายน้ำ
ที่เป็นวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
เหมือนแผนที่สมุยใช่ไหม
อ๋อคือเขาทำแผนที่อ่าเขาทำสระน้ำมาเนี่ยคือเป็นแผนที่สมุยย่อมๆประมาณนี้ออกมาออกเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เป็นแนวเหมือนกระต่ายใช่ไหม
ใช่เป็นเป็น
ดวงจันทร์
บนดวงจันทร์
อ่าอุ้ยน่ารักนะ
น่ารักมาก
ตรงกระต่ายตัวนั้นด้วยเป็น signature ของที่นี่แล้วก็บรรยากาศแบบดีมากครับ
ผมขอพูดถึงเรื่องอาหารแล้วกัน
อาหาร
เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบว่าพิซซ่าอะไรเงี้ยถ้าถ้าแบบ อยากรู้จริงๆเราต้องกิน
อ่าต้องลองกิน
อันนี้อันนี้ผมจับให้ผมจับให้
เบอร์ทุกคนเลยนะ
ก็ต้องจิ้มซอสพริกก่อน
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นลายจานไอ้ไอ้ไอ้ไก่
กรอบมากหอมกุ้งด้วยทุกคน
ผมลอง chicken quesadilla บ้าง
อ่า
อันนี้
เค็มปัด เฮ้ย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 อะตอมเวอร์ไปนะ
อะไรเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อย
ผู้บอกว่าเวอร์ถ้าอะตอมกินแล้วลุกขึ้นเต้นคือภูมิ
อ่า อันนี้คือไกด์โยนมาให้พี่แล้วนะอันนี้หนักพี่แล้วนะ
เอาแล้ว
เฮ้ยจริงไม่
ไม่กินไหม
ไม่เคยกินอันนี้กินธรรมดาพอนะ
อ่า เป็นไงบ้างรสชาติความกลมกล่อม
ขออีกคำแล้วกัน
พี่มันมีซอสด้วยนะ
เอาจริงเหรอมันต้องจิ้มกับซอสใช่ปะ
มันเป็น feel นาโชป่ะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
ระวังมีดนะพี่
จริงๆรสชาติมันจะแบบมีความแบบนัวๆนะก็คือก็อาจจะเป็นที่เพราะว่าภูมิติดรสชาติความเป็นคนไทยคือกินรสจัดใช่แต่อันนี้จะไม่ไม่ได้มีความจัดเท่ารสชาติที่เรากินกันแบบนั้นเนาะ
signature ที่นี่คือพิซซ่าใช่ไหมครับอ่ะมาเป็นพิซซ่าแล้วกันมาอ่ะอันนี้ครับ
อ้าว
นี่ครับตอมที่หยิบมาแล้ว
เอาเลย
นี่นะครับ ปึ๊บ อร่อยมากอันนี้อร่อยคือถ้าใครชอบความอิตาเลียนแท้ๆเหมือนที่ภูมิบอกว่ามันจะไม่ได้แบบว่า
มันจะไม่รสจัดจ้าน
จัดจ๋าขนาดนั้นแต่อันนี้คืออิตาเลียนแท้ๆ
มันคือหน้าอะไรอ่ะ
มันคือหน้าน่าเป็นชีส
หน้าชีส
ไม่แน่ใจว่าแบบว่า
ตามกินไหม
เอาเลย
แบบเป็นแบบห้าชีสรวมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอร่อยมาก
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเราก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่า nightlife สมุยมีอะไรบ้างครับ ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานไหนครับ
ลานผู้เฉวงครับ
คืออะไรคือลานอะไรก่อน
จริงๆเป็นลานที่คนเนี่ยมาออกกำลังกายมามานั่งปิกนิกมาอะไรใดๆถูกต้องใช่แต่ว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่จัดงาน
Pride Nation
ใช่ใช่ครับ
ใช่
วันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบเก้า ก็คือจะมีลานกิจกรรมใหญ่ตรงนี้เลยทุกคนก็จะมารวมเงินตรงนี้ในจุดนี้
คือคอนเสิร์ตใหญ่เลย
คอนเสิร์ตใหญ่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตเอ้ยงาน Pride Nation เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า หกวันถูกไหม
หกวัน
ใช่
เยอะนะ
ใช่
ถือว่าเยอะมาก
ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมี ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่า
กิจกรรม
ร้านที่มันร่วมกิจกรรมอ่ะเราก็สามารถเข้าไปร่วมปาร์ตี้ได้ฟรี
ก็คือในร้านในสมุยเนี่ยแหละก็จะมีร้านที่จัดกิจกรรมก็คือถ้าสมมุติว่าใครซื้อบัตรนะครับวันในของวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือสามารถใช้ตั้งแต่วันที่ยี่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ไปเลยตามร้านก็จะมีจัดกิจกรรมต่างๆซึ่งเข้าฟรีนะถูกไหมถ้าเราซื้อบัตรอันนี้เรายื่นบัตรไปเข้าฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ดีไม่ดีมีเขาเขามี
drink ให้ด้วย
มี drink ให้ด้วย
ตกวันละห้าร้อยกว่าบาทเอง
ใช่
ไหมแต่ว่าก็เป็นบางร้านนะที่เข้าร่วมกิจกรรมคือต้องดูร้านดีๆก่อนว่าร้านไหนเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมแต่ถ้าร้านที่เข้าร่วมฟรีแน่นอน
ฟรีแน่นอน
เลยแล้วบางทีมี drink ให้ด้วยเหมือนที่อะตอมบอก
ใช่ครับแล้วตั้งแต่วันนี้ก็เปิดขายบัตรแล้วที่ All Ticket นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้เนาะ
อ่าสะดวกสบายครับซื้อทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสถูกไหมครับทางเซเว่นอีเลฟเว่นคือคุณเข้าไปเลยว่าบอกว่างาน Pride Nation
ง่ายมาก
ครับผม
ครับผมเน้นย้ำอีกรอบนะครับคอนเสิร์ตจะจัดวันที่อะไรครับพี่ตะวัน
ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับห้ามไปผิดเดือนนะครับเดือนที่จะถึงนี้แน่นอนครับผม
ครับแล้วก็สามารถมาเจอกับพวกเราทุกคนได้นะครับกับงาน Pride Nation สมุยนะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ย้ำอีกครั้งนะครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
จากเครื่องบินเรือได้ไงวะพี่แต่มานั่งเรือไม่เท่าไหร่นะแต่เมาเลยดิ
แต่ยังดีทีมงานเตรียมของสำคัญมาให้นี่เลยครับ ยาดมมังกรทองดมแล้วสดชื่นเย็นชื่นใจมากใครใช้ก็ชอบใช้ได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กยันคนแก่ใช้ได้หมดติดกระเป๋าไว้ห้อยคอไว้ไม่เสียหายแน่นอนครับ เฮ้ยถือว่ารอดแล้ว ไปไปกันไกด์
เอาละครับเนื่องจากว่าขามาเราเดินทางหลายต่อมากๆครับขากลับเรา อ่าเครื่องกลับแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้าง จะได้ขิงเขาบ้าง
ได้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เป็นแบบประชาชนเลย
ประชาชนได้ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ผู้โดยสารขาออกสถานที่ตรงนี้เขาก็ยอมให้ให้แบบว่าสีมันเป็นงานสมุย Traditional Festival Pride Nation นะครับ
ครับผมให้เข้ากับ Pride Month อ่ะ
ใช่ใช่
ให้มันมีสีสันใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดู
ดูเรากันดีกว่า
เรากันดีกว่าครับไปครับ คือตอนเนี้ยเราได้ของกินมาแล้วเขาบอกว่าเป็นซีฟู้ดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวตอมก็จะไปกินแล้วนะครับ